สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมประวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์ เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อพูดถึงโรคภัยที่มากับหน้าฝน คุณผู้ฟังหลายท่านคงจะนึกถึงโรคไข้หวัด หรือโรคไข้เลือดออกใช่ไหมล่ะครับ แต่มีอีกโรคหนึ่งนะครับที่อาจทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจผิดได้ ถ้าไม่สังเกตอาการของโรคนะครับ เนื่องจากมีอาการคล้ายคลึงกับโรคไข้หวัดใหญ่ครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับโรคฉี่หนูครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่เจอเธอกันกับฉันคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ เหงาใจคิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครให้ทะเลาะไปไหนแล้วไม่มีไหลให้กอ แล้วเธอคิดถึงใคร ฟ้าร้องทุกครั้งมันส่งเสียงดัง เธอโดดมานั่งตักฉันฉันก็ทุเรศตัวเองเหมือนกัน ที่ปลอบไปค้ำไปฉันรู้ว่าฉันไม่เอาไหนเลย ไม่อบอุ่นได้อย่างนั้นฟ้าร้องครั้งนี้ไม่เจอหน้ากัน แล้วเธอคิดถึงใคร เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน มันคิดถึง คอยเธอกลับมา เพราะฉันคิดถึงเธออยู่ทุกวัน ตั้งแต่ตื่นนอนแต่เช้าหันหัวก็หันไปเจอรูปเรา บนหัวนอนเสียงวิทยุก็คอยเล่นเพลง ที่เธอชอบฟังกี่ครั้งถึงฉันไม่ชอบก็ยังนั่งฟัง เพราะมันคิดถึงเธอ เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน มันคิดถึง คอยเธอกลับมา เฮ้เฮ้ เฮ้ เมื่อเราต้องห่างยิ่งนานนานอาจลืมกันเลยไม่แน่ใจ ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน มันคิดถึง คอยเธอกลับมา คอยเธอกลับมา Yeah ก็มันคิดถึงเธอ
คุณผู้ฟังครับโรคฉี่หนูหรือโรคเลปโตสไปโรซิสนะครับเกิดจากกลุ่มเชื้อของเลปโตสไปรามักพบการระบาดในหน้าฝนหรือในช่วงที่มีน้ำขังนะครับสัตว์ที่แพร่เชื้อโรคนี้นะครับได้แก่พวกสัตว์ฟันแทะนะครับเช่นหนูโดยที่ตัวมันเนี่ยครับไม่เป็นโรคสัตว์พวกนี้นะครับจะเก็บเชื้อไว้ที่ไต ดังนั้นนะครับ เมื่อฉี่ออกมาจะมีเชื้อนี้ปนอยู่ด้วย จึงเป็นที่มาของคำว่าโรคฉี่หนูครับ นอกจากจะพบเชื้อนี้ในหนูแล้วนะครับ ยังพบได้ในสุนัข วัว ควาย เชื้อโรคนี้สามารถเข้าสู่ร่างกายคนได้สองทางนะครับ ก็คือ หนึ่ง ทางตรง โดยการสัมผัสสัตว์ที่มีเชื้ออยู่นะครับ หรือโดนสัตว์ที่มีเชื้อกัด และสองนะครับ ทางอ้อม เช่น เชื้อจากฉี่หนูปนอยู่ในน้ำหรือดิน แล้วเข้าสู่คนทางบาดแผลนะครับ มือสัมผัสเชื้อที่ปนอยู่ในน้ำหรือดิน แล้วเอาเชื้อเข้าทางเยื่อบุในปาก ตา จมูกครับ กินน้ำหรืออาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเข้าไป คุณผู้ฟังครับ ให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันครับ ในช่วง รู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับ ผู้ติดเชื้อจากโรคฉี่หนูจะสามารถแสดงอาการได้ตั้งแต่ สองถึงสามสิบ วันหลังได้รับเชื้อ แต่ส่วนใหญ่มักแสดงอาการในช่วง เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ซึ่งอาการของโรคนี้นะครับ อาจปรากฏได้ตั้งแต่ไม่มีอาการเลย มีอาการขั้นอ่อนไปจนถึงขั้นรุนแรงถึงชีวิตครับ โรคฉี่หนูส่วนมากนะครับ มักไม่ทำให้เกิดอาการรุนแรง มีเพียงอาการทั่วๆไปคล้ายโรคไข้หวัดใหญ่ดังนี้นะครับ คลื่นไส้ อาเจียน ปวดศีรษะ มีไข้สูง หนาวสั่น ปวดกล้ามเนื้อหรือข้อต่อ เจ็บช่องท้อง รู้สึกเหนื่อยล้า ตาแดง หรือระคายเคืองที่ตา มีผื่นขึ้น ไม่อยากอาหาร ท้องเสียครับ อาการของโรคฉี่หนูที่ไม่รุนแรงดังข้างต้น เป็นอาการในระยะแรก และมักหายไปเองได้ในช่วง ห้าถึงเจ็ด วันครับ แต่มีผู้ป่วยราว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อาการเหมือนจะดีขึ้นและหายดี แต่หลังจากนั้นประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับ กลับทรุดลง เนื่องจากมีการพัฒนาของโรคไปสู่โรคฉี่หนูแบบรุนแรง และยังสามารถส่งผลกระทบถึงอวัยวะต่างๆได้นะครับ เช่น สมอง หัวใจ ตับ ไต หรือปอดได้เลยทีเดียวครับ อาการของโรคชนิดรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับ มีดังนี้นะครับ มือ เท้า หรือข้อเท้าบวม เจ็บหน้าอก ดีซ่าน หายใจลำบาก หายใจเหนื่อยหอบ หัวใจเต้นผิดจังหวะ มีอาการของเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือสมองอักเสบนะครับ เช่น ปวดศีรษะ คลื่นไส้ ชัก ไอเป็นเลือดครับ สำหรับกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรคนะครับ ได้แก่ หนึ่ง เกษตรกร ชาวไร่ชาวนา ชาวสวนครับ สอง คนงานฟาร์มเลี้ยงสัตว์ โค สุกร ปลาครับ สาม กรรมกรขุดท่อระบายน้ำ เหมืองแร่ โรงฆ่าสัตว์ สี่ กลุ่มอื่นๆนะครับ เช่น แพทย์ เจ้าหน้าที่ห้องทดลอง ตำรวจ ทหารที่ปฏิบัติงานตามป่าเขา และ ห้า นะครับ กลุ่มประชาชนทั่วไป มักเกิดในที่ที่มีน้ำท่วม ผู้ที่บ้านมีหนูมากนะครับ ผู้ที่ปรุงอาหารหรือรับประทานอาหารไม่สุก หรือปล่อยอาหารทิ้งไว้โดยไม่มีฝาปิดครับ คุณผู้ฟังครับ ให้เรากลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงถัดไปนะครับ ช่วงนี้ไปฟังเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนกับช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
วัน และคืนเปลี่ยนแปลงเรื่องราวหลายอย่างอาจจะทำให้ใจบางคนเปลี่ยนไป เปลี่ยนด้วยคนที่เคยรักกัน ต้องเดินจากและหายไป ได้เจอ ความผิดหวังและน้ำตา
แต่มี หนึ่งคนที่ยังเหมือนเดิมทุกอย่างที่ยังรักรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ต่อให้เธอจะผิดพลั้งมาหรือทำให้ต้องเสียใจ แต่ยังไงก็อยู่ข้างเธอเสมอ
เพราะความรักพระเยซู จะอยู่เหนือทุกทุกอย่าง เรื่องราวร้ายๆต่างๆไม่ทำให้รักสั่นหวั่นไหว อ่อนโยนและพร้อมดูแล แต่ว่าเข้มแข็งกว่าสิ่งไหนไหน พระเยซูรักเธอ ไม่เปลี่ยนไป แม้ ว่าเธอได้เจอเรื่องราวหลายอย่างจนเป็นแผล ลึกลงข้างในจิตใจ
โลกใบนี้อาจไม่แน่นอน แต่รักพระองค์เชื่อได้ ในความรักพระองค์เยียวยาชีวิต
เพราะความรักพระเยซู จะอยู่เหนือทุกทุกอย่าง เรื่องราวร้ายๆต่างๆไม่ทำให้รักสั่นหวั่นไหว อ่อนโยนและพร้อมดูแล แต่ว่าเข้มแข็งกว่าสิ่งไหนไหน พระเยซูรักเธอ
ไม่เปลี่ยนไป
ถึงแม้โลกจะสลาย ถึงแม้ใครจะจากไป พระองค์อยู่ข้างเธอ
เพราะความรักพระเยซู ที่อยู่เหนือทุกทุกอย่าง เรื่องราวร้ายๆต่างๆไม่ทำให้รักสั่นหวั่นไหว อ่อนโยนและพร้อมดูแล แต่ว่าเข้มแข็งกว่าสิ่งไหนไหน ให้เธอเชื่อวางใจ ว่าความรักพระองค์ไม่เปลี่ยน ไป
คุณผู้ฟังครับโรคที่เราอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นโรคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในเพลงมีท่อนหนึ่งนะครับที่ร้องว่าแต่มีคนหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมทุกอย่างที่ยังรักรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไปต่อให้เธอจะผิดพลั้งมาหรือทำให้ต้องเสียใจแต่ยังไงก็อยู่ข้างเธอเสมอ และนั่นคือความรักของพระเยซูครับคุณผู้ฟังครับให้เรากลับมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับการรักษาโรคฉี่หนูกันครับ โดยส่วนมากโรคฉี่หนูไม่มีอาการรุนแรงและหายดีได้เองนะครับหรืออาจจะรักษาด้วยยาปฏิชีวนะเป็นระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วันซึ่งควรต้องรับประทานตามกำหนดให้ครบถ้วนแม้อาการจะดีขึ้นแล้วก็ตามนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าเชื้อแบคทีเรียถูกกำจัดหมดแล้วและป้องกันการกลับไปติดเชื้ออีกครั้งหนึ่งครับ นอกเหนือจากยาปฏิชีวนะนะครับผู้ป่วยอาจรับประทานยาแก้ปวดอย่างเช่นไอบูโทเฟนหรือพาราเซตามอลเพื่อลดอาการปวดศีรษะมีไข้หรือปวดกล้ามเนื้อได้เช่นกันครับในขณะผู้ป่วยโรคฉี่หนูแบบรุนแรงนะครับจะต้องนอนพักที่โรงพยาบาลและรักษาอาการติดเชื้อด้วยการฉีดยาปฏิชีวนะเข้าไปในกระแสเลือดโดยตรงและหากมีอวัยวะใดที่เสียหายจากการติดเชื้อทำให้ไม่สามารถใช้งานหรือทำหน้าที่ได้ตามปกติได้ก็อาจจำเป็นต้องใช้เครื่องมือต่างๆเข้าช่วยนะครับเช่นผู้ป่วยอาจจะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหรือหากติดเชื้อที่ไตนะครับทำให้ไตเสียหายจนทำงานไม่ได้ก็ต้องใช้การล้างไตเข้าช่วยครับผู้ป่วยบางรายอาจออกโรงพยาบาลได้ภายในไม่กี่สัปดาห์นะครับแต่บางรายอาจต้องพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลาหลายเดือนทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองต่อยาปฏิชีวนะของผู้ป่วยรวมถึงความเสียหายต่ออวัยวะที่ติดเชื้อด้วยครับส่วนหญิงที่ตั้งครรภ์นะครับยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเนื่องจากเชื้ออาจแพร่ไปสู่ทารกในครรภ์และส่งผลให้เสียชีวิตได้นะครับ ดังนั้นนะครับหญิงที่ตั้งครรภ์ที่มีอาการของโรคฉี่หนู จึงอาจจะต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดครับ คุณผู้ฟังครับ ทั้งนี้ยังต้องระวังในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนด้วยครับ ซึ่งภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยที่สุดในผู้ป่วยโรคฉี่หนูชนิดรุนแรงก็คือ ภาวะไตวายเฉียบพลัน ส่วนสาเหตุการตายของผู้ป่วยโรคนี้ส่วนใหญ่นะครับ เกิดจากภาวะเกี่ยวกับปอดที่ร้ายแรง อย่างการมีเลือดออกในปอด ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่เกิดขึ้นมีได้ดังนี้นะครับ การแท้งในหญิงตั้งครรภ์ ภาวะเกล็ดเลือดต่ำ ตับวาย ภาวะแข็งตัวของเลือดในหลอดเลือด มีเลือดออกในกระเพาะอาหาร กล้ามเนื้อลายสลายตัว โรคเกี่ยวกับตานะครับ เช่น ม่านตาอักเสบ ภาวะฉุกเฉินทางเดินหายใจในผู้ใหญ่ ความดันโลหิตต่ำ โรคหลอดเลือดในสมอง เลือดออกในเยื่อหุ้มสมองชั้นกลาง หลอดเลือดสมองอักเสบ โรคคาวาซากิ อาการแพ้ที่ทำให้มีไข้หรือเกิดผื่นที่ขา โรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ และภาวะหัวใจวายครับ คุณผู้ฟังครับ แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันตัวเราจากโรคฉี่หนูอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ หนึ่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับการติดต่อของโรคแก่ประชาชน โดยแนะนำให้หลีกเลี่ยงการว่ายน้ำ หรือการเดินลุยในน้ำที่อาจปนเปื้อนเชื้อปัสสาวะจากสัตว์นำโรค หรือควรสวมรองเท้าบูทป้องกันทุกครั้งหากมีความจำเป็นครับ สอง หมั่นตรวจตราแหล่งน้ำและดินทรายที่อาจมีเชื้อปนเปื้อน ควรระบายน้ำตามท่อระบายออกแล้วล้างเพื่อกำจัดน้ำที่ปนเปื้อนครับ สาม ส่งเสริมการป้องกันโรคแก่ผู้ที่ทำอาชีพที่มีความเสี่ยงทั้งหลาย โดยให้สวมถุงมือยางหรือรองเท้าบูทครับ สี่ ควบคุมและกำจัดหนูตามบริเวณที่อยู่อาศัย สถานที่ทำงาน รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทครับ ห้า แยกสัตว์ที่ติดเชื้อออกจากสัตว์ชนิดอื่นๆ และบริเวณที่อยู่อาศัย เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค และ หก นะครับ ปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยงควรได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคฉี่หนู โดยเลือกฉีดวัคซีนซีโรวาสำหรับป้องกันเชื้อฉี่หนูชนิดที่พบได้บ่อยตามท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ทั้งนี้นะครับการฉีดวัคซีนแม้จะสามารถป้องกันโรคฉี่หนู แต่ไม่อาจป้องกันการติดเชื้อหรือแพร่เชื้อทางปัสสาวะได้ครับ คุณผู้ฟังครับ หวังว่าสาระเกี่ยวกับโรคฉี่หนูที่นำมาพูดคุยในวันนี้ จะช่วยให้คุณผู้ฟังเข้าใจ ใส่ใจ และตระหนักถึงอาการของโรคฉี่หนู ที่มีอาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่มากขึ้นนะครับ เพื่อคุณผู้ฟังจะมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ พบแพทย์ ดอท คอม ครับ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวทั้งคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวทั้งคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วล่ะครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับและสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับเพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเราเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือทางอีเมลนะครับ วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง ไลน์ Official ที่ แอท Voice of Peace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟังวันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์เป็นพระศิลาซึ่งข้าพระองค์เข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์เป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอดของข้าพระองค์เป็นที่กำบังเข้มแข็งของข้าพระองค์ สำหรับวันนี้ผมประวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
ไม่มีนามใดวิสุทธิ์ดังพระองค์ ไม่มีศีลาใดเหมือนพระเยซู ดุจปราการดำรงไว้ไม่ผันแปรเปลี่ยน ทรงเป็นกำบังอันเข้มแข็ง ไม่มีนามใดวิสุทธิ์ดังพระองค์ ไม่มีศีลาใดเหมือนพระเยซู ดุจปราการดำรงไว้ไม่ผันแปรเปลี่ยน ทรงเป็นกำบังอันเข้มแข็ง จิตใจฉันจึงนบนอบสรรเสริญ เทิดทูนองค์พระเยซู ทรงเป็นศิลาที่ฉันขอพึ่งพา ยึดพระองค์ไว้เพียงผู้เดียว จะขอพึ่งในพระบารมี จะมีพระองค์ในใจ ดำเนินชีวาด้วยหัวใจ ยำเกรง รับใช้พระองค์สืบไป ไม่มีนามใดวิสุทธิ์ดังพระองค์ ไม่มีศีลาใดเหมือนพระเยซู ดุจปราการดำรงไว้ไม่ผันแปรเปลี่ยน ทรงเป็นกำบังอันเข้มแข็ง จิตใจฉันจึงนบนอบสรรเสริญ เทิดทูนองค์พระเยซู ทรงเป็นศิลาที่ฉันขอพึ่งพา ยึดพระองค์ไว้เพียงผู้เดียว จะขอพึ่งในพระบารมี จะมีพระองค์ในใจ ดำเนินชีวาด้วยหัวใจ ยำเกรง รับใช้พระองค์สืบไป จิตใจฉันจึงนอบนอบสรรเสริญเทิดทูนองค์พระเยซู ทรงเป็นศิลาที่ฉันขอพึ่งพา ยึดพระองค์ไว้เพียงผู้เดียว จะขอพึ่งในพระบารมี จะมีพระองค์ในใจ ดำเนินชีวาด้วยหัวใจ ยำเกรง รับใช้พระองค์สืบไป รับใช้พระองค์สืบไป รับใช้พระองค์สืบไป